นี่เขาก็หั่นมันน้อยๆ นี่ นี่
อ้าว ยิ่งใจ๋ ห้ามหื้อเขาฮู้ ไปเดิด ไปเดิด ห้ามหื้อเขาฮู้
เทศ เทศ นี่ โกนเห็นก่อน
แค่
ผักละ เอาแคมดังใส่เด้อ
เขือส้มเนาะ เขือส้มใส่แล้ว
ส้มใส่แล้ว
อ๋อ ใส่แล้ว
ก่อนเนอะ นี่เหมาะ อร่อย หอม อร่อย มันฮ้อนนะ หยิบได้เลย
หยิบหนุนเลย เดี๋ยวก่อน หนุนนี่ปันเปิดแต่เว้ย อ้าว เออ บะหนุนนี่ปันเปื่อยเนาะ ปันเปื่อยอะ
มากินด้วยกันเร็วๆ อร่อยนะ
เร็วๆ เร็วๆ อร่อย อร่อย เร็วๆ